สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้นะครับเซลโยจะมารีวิว ISUZU D-MAX V-Cross นะครับ สายลุยนะครับ 4 Wheel สวยๆ ท่านได้ชมกันนะครับผม ก่อนเราไปชมรถนะครับ ฝากกดติดตามให้กับเซลโยด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น V-Cross เครื่อง 3.0 นะครับ ปี 2017 นะครับ ตัวนี้ 4 Wheel สีสวยๆเลยนะแคปตัวนี้ กระจังหน้าโครเมียมไฟ LED สวยๆเลยนะครับ หน้าดุเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับผม ไฟตัดหมอกสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ได้เป็นแม็กอลลอยเดิมจากศูนย์นะครับ ได้ยางใหม่ไปเลยนะครับสี่เส้นครับซูเมกนะครับผม นี่ สวยงามมาก นี่ครับโลโก้ 4 Wheel สวยๆเดิมๆ ด้านหลังนะครับ นี่เลย Z DDI นะครับ ISUZU D-MAX นะครับ ตัวนี้สวยงามมากโลโก้อยู่ครบนะครับ กล้องหลังสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ISUZU D-MAX Cab นะครับผมตัวนี้ V-Cross 4x4 นะครับ นี่ครับผม 4 Wheel เกียร์ธรรมดาสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ สวยงามมากนะครับผม ร้านเรามีรถที่เลือกเยอะนะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ ท่านใดสนใจทักเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ ISUZU D-MAX Cab เครื่อง 3.0 นะครับ V-Cross นะครับ ปี 2017 นะครับผมตัวนี้ปี 2017 นะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้เราขายอยู่ที่ 639,000 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจทักเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับผม